แล้วบัดนี้มันสิมีอีกคำถามหนึ่งมี เอฟ ซี อีกหลายคนที่ถามว่าสาวแตงโม อัน อีหยังก็ค่าดองของเจ้าหั่นน่ะเท่าใด <laughs> แพงบ่ <laughs> ก็คือค่าดองล่ะก็เคยตอบไปเนาะอยู่ช่องอัน วิถีชีวิต อันนั้นเพิ่นก็เคยสัมภาษณ์มาแล้ว แต่ก็มาโดนแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอัน บางเทื่อค่าดองมันสิเปลี่ยนก็คือเรตเงินเรา <laughs> เว้าไปแล้วบัดนี้ <laughs> มันก็บ่ได้ว่าหาสิแพงหรือสิ สิแพงหรือสิน้อย แต่ว่าค่าดองหั้นนี่อันนี้น้องบ่ฮู้แท้ๆเลยเด้อค่าดองของน้องน่ะแม่นเท่าใด <laughs> อันนี้เราต้องได้ไปถามแม่เนาะเพราะว่าค่าดองของแต่ละคนน่ะบ่คือกัน บางคนเขาเจ้าก็ถามว่าเออค่าดองแพงเนาะสาวลาวนี่จั่งซั้นจั่งซี้ มันก็ มันก็ขึ้นกับครอบครัวเดะอันนี้นะบางคนพ่อแม่เขาเจ้าก็เอออยากได้ค่าดองแพง ค่าเลี้ยงน้ำนมของลูกข้อยเลี้ยงเจ้ามาแต่โดนมาแล้ว ตั้งแต่ข้อยเลี้ยงเจ้ามาจะหมดเท่าใดเท่าใด เขาก็คิดไปจั่งซั้นก็คือแบบค่าดองนี่มันต้องขึ้นกับพ่อแม่พ่อแม่บางคนเขาก็จะเอาหลายบางคนเขาเจ้าก็อาจสิเอาน้อย คันผู้มั่งผู้มีก็เขาก็สิให้หลาย <laughs> แต่ส่วนหลายชนเผ่าน้องน้องเป็นชนเผ่าอีเมียนเนาะชนเผ่าอีเมียนน่ะค่าดองนั้น มันก็ถ้าเราบ่เอาเงินหมั้นเดะแต่แต่กี้เขาเจ้าเอาเงินหมั้นเดะค่าดองของชนเผ่าอีเมียนน่ะเขาสิเอาเงินหมั้นแต่เดี๋ยวนี้นะ มันฮอดเดี๋ยวนี้นะก็คือน่าจะสิบ่เอาแล้วเนาะเงินหมั้นน่ะสิบ่มีแล้ว <laughs> มันบ่มีแล้วเงินหมั้นนะถ้าไล่ค่าเงินหมั้น เงินหมั้นแต่กี้มันถือเท่าไหร่วะหมั้นหนึ่ง ก็บ่รู้คือกันว่าแต่กี้มันถือเท่าไหร่แต่กี้อาจสิน้อยอยู่แต่เดี๋ยวนี้นะถ้าบ่เอาเงินหมั้นก็น่าจะตก ตกเงินประมาณเท่าใดฮึอันนี้ก็ได้ ถ้าเราบ่เอาเงินหมั้นแต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเผ่าเมียนก็หันเอามาเอาทองเลยเดะคำ เขาสิหันมาเอาคำเนาะเขาสิบ่เอาเงินหมั้นเขาสิเอาคำก็คือคือลาวลุ่มลาวลุ่มเขาสิเอาคำแล้วกับเงิน แต่ว่าค่าดองน้องนี่น้องบ่ฮู้ทุกคนอยากรู้เดี๋ยวเราสิไปถามอีแม่ว่าค่าดองของน้องนี่เท่าใดไปเอาไปถามอีแม่เนาะ <laughs> ว่าสิสิแพงหรือสิบ่แพง <laughs> แม่ วันนี้สิมาถาม มาถามว่าอันมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าค่าดองของลูกเจ้านี่ราคาเท่าใด
ค่าดอง
เออ ค่าดองจะสิเอาเงินหมั้นคือตะกี้หรือบ่หรือบ่เอา
อู้เดี๋ยวนี้บ่มีเงินมันเงินคำ
<laughs> ถ้าสมมุติตะกี้เงินหมั้นหั้นน่ะ เราไล่เงินหั้นได้เท่าใด
อู้บ่ฮู้เลย
บ่แฮงเด้บ่ได้ยิน
บ่มีเงินมันบ่ฮู้เลยไปสร้างสิไลแหละ
ก็สรุปว่าเดี๋ยวนี้นี่แม่สิบ่เอาเงินมันแม่นบ่
แม่แม่ว่าแต่เงินบาท
ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็คืออีแม่สิบ่แต่เงินบ้านเนาะแต่ว่าเราต้องถามเพิ่นว่าค่าดองของลูกสาวล้าเจ้านี่เจ้าสิเอาเท่าใดเขาเจ้าถามอย่างนี้ เจ้าสิเอาเท่าใด
อีแม่ว่าบ่เอาแล้วจะกินแฮงหมดอายุเมียนศพอีแม่แล้วก็แล้ว
อ้าตายแล้วทุกคน ก็สรุปว่าค่าดองห้องนอนนี่บ่มีหยังเลยนอกจากว่าถ้าเอาลูกแล้วต้องเอาแม่ไปเลี้ยงนำ <laughs> จังซี่บ่
แม่น
อ๋อ ก็คือ เป็นลูกสาวล้านี่เนาะ
อืม
ลูกสาวล้านี่ต้องได้เลี้ยงแม่เนาะ
แม่น
<laughs> ทุกคนจังซี่แหละทุกคนฟังที่แม่ค่อยเว้านี่
ง่ายๆอยู่แล้ว
ง่ายๆก็คือค่าดองนี่บ่เอา ถ้าสมมุติเขาจ่ายค่าดองนี่เนาะจ่ายปุ๊บจบปั๊บแล้วเขาบ่ทันได้เลี้ยงแม่ แต่ว่าอันถ้าว่าเขาบ่จ่ายค่าดองก็คืออีแม่เราบ่ต้องการค่าดอง <laughs> แต่ว่า ให้เพิ่นไปอยู่นำ
ลูกสาวล่าก็ใจดำคันจ่ายค่าดองปึ๊บปั๊บแล้วก็บ่ได้กินจักคาบมาหยังแล้วฟังเว้า
ฮะ <laughs> มันบ่แม่นเอาการเขาเขาจะเอาอันที่ เอฟ ซี เขาจะเอามาคอมเมนต์มาถามว่าอันค่าดองของลูกเขาได้เนี่ยบัดนี้อีแม่เราบ่ว่าจะเชื่อค่าดองแม่มีแต่ว่าเออ เอาถ้าลูกสาวลูกเอาลูกสาวแล้วก็ต้องเอาแม่ไปเลี้ยงนำจังซี่เนี่ย ก็สรุปว่าเอาค่าดองแม่นบ่ เอาหรือบ่เอา
บ่บ่เอา
<laughs> เมื่อกี้ว่าว่าบ่เอาแต่ว่าบ่เอาเงินมันเอาแต่เงินบ้านเดี๋ยวทุกคนฟังเอา ค่าดองไก่น้อยสองตัว
แค่น้อยส่ง
นับปอกหนึ่ง
บอกนะ
เงินจากร้อย
เงิน สามหมื่นซะ
ทุกคนค่ะดองของเราสามารถเลยค่ะซ่อสามหมื่น เนี่ยเขาก็เดี๋ยวเอาเป็นเส้นเจ้าคือบอกเป็นเส้น
โอ้เอาหมดแล้วก็บ่ได้กินหยังโอ้เอาหน่อยหนึงแล้วก็เอาไปเท่าไปเลี้ยงแด่
อันสามหมื่นนี้พอได้ค่าน้ำนมก็พอเป็นบ่อืม
อืม แล้วต่อหันแล้วก็เอาแม่ไปเลี้ยงเลี้ยงส่ง้
โอ ทุกคน
ยากเลย
ก็คือจังซี่แหละ ก็คือแม่ค่อยเสียเอาแต่ค่าดองสามหมื่นแต่ว่าเอาลูกต้องเอาแม่ไปเลี้ยงนำก็คือน้องเป็นคนลูกลูกสาวล้าเนาะทุกคน อืมจบข่าวบ่นี่
จบข่าวตกลง
เอาจบข่าวตกตกลงจังซั่นแหละทุกคน
ตกลงผู้ใดบ้างแล้วก็มา
เอาผู้ใดมักแล้วก็มา ป่านแต่อันโฆษณาค่ายค่ายเครื่องแล้วทุกคน
โฆษณาขายเครื่องเลย
อ้าตายแล้วตายแล้ว
คือเขาขายเครื่องเลยน่ะเลยได้เลยได้สิบพันกีบสิบพัน
แล้วแม่อันนี้ลูกสาวเจ้าเด้กับผู้จบผู้งามอยู่นะแต่ขี้คร้านซื่อ
อันนี้เป็นลูกสาวนะเอาสามหมื่นแล้วก็ได้
ๆฮะ อ๋อสรุปว่าลูกสาวอีสามมือทุกคน จบเนาะทุกคนสำหรับอีแม่เราก็ตอบให้แล้วทุกคนว่าค่าดองของน้องมีแต่สามหมื่น <laughs> แต่เอาลูกต้องเอาแม่ไปนำเพราะว่าอันนี้ลูกล่าเนาะทุกคนเอาไปแล้วบ๊ายบาย
จบ
จบข่าว
ตกลง
ตกลง